สวัสดีครับ ผมสาโรจน์บ้านหอมเกร็ดนะครับคอกสุนัขไทยหลังอานบ้านหอมเกร็ดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเวลาคุณซื้อลูกหมานะครับ ถามคนขายว่า ทำวัคซีนกี่เข็มนะครับ การที่คุณเลี้ยงลูกหมาเนี่ย ลูกหมา30วันอย่างน้อยคนขายควรจะถ่ายพยาธิ1ครั้ง ทำวัคซีนเข็มแรก45วันถึง50วัน1ครั้ง5โรคพร้อมถ่ายพยาธินะครับ60วัน ถ่ายพยาธิพร้อมวัคซีน5โรคนะครับ90วันถ่ายพยาธิพร้อมวัคซีน5โรคนะครับและพิษสุนัขบ้านะครับ ครบ4เดือนก็ทำวัคซีนทำ เขาเรียกอะไร ไอเวอร์แมท เห็บหมัดนะครับ ป้องกัน ขี้เรื้อนนะครับ ส่วนเรื่องการผสมสุนัข แต่ละเจนไม่ใช่อย่างที่คอกผมทำ ไม่ใช่แค่เอาหมาตัวผู้ตัวเมียมาผสมกัน เหลือลูกมาผสมกันออกมาเป็น1เจน ลูกหมาที่ขายไม่ออกเหลือมาผสมกัน1เจนไม่ใช่นะครับ ของผม แต่ละเจนพ่อแม่ต้องเป็นแชมป์นะครับมีผลงานชัดเจนนะครับทั้งเรื่องอารมณ์นะครับ การวิ่งการเคลื่อนไหวนะครับ เราสร้างผลงานแต่ละเจนจากผลงานนะครับ ท่านใดที่จะเลี้ยงสุนัขควรศึกษาให้ดีให้ถ่องแท้นะครับปัจจุบันนี้สุนัขไทย เข้าสู่มาตรฐานสากลโลก มีเอกลักษณ์อยู่ในตัวนะครับไม่ใช่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์คำว่าอัตลักษณ์ก็คือสุนัขเกิดในประเทศไทยนะครับกับเกิดต่างประเทศ ปัจจุบันนี้เรามาไกลเกินที่จะเป็นสุนัขประจำจังหวัดแล้วนะครับ ส่วนผลงานทางคอกบ้านหอมเกร็ดมีต่อเนื่องนะครับ ปีที่ผ่านมา สุนัขที่คอกบีดเองนะครับจบแชมป์เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับ ทางเราก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จบแชมป์และไม่จบแชมป์พร้อมที่จะแบ่งให้ไปพัฒนาได้นะครับ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆศึกษานะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจ ท่านต้องการเลี้ยงสุนัขเพื่ออะไร การค้าหรือความสุขนะครับ จะการค้าหรือความสุขเราก็ต้องเดินให้ถูกทางนะครับเพราะเราเสียเงินนะครับ ลูกสุนัขแต่ละเจน แต่ละคอก ที่มีอยู่เยอะแยะไปหมด แต่สร้างผลงานไม่ได้ก็มีให้เห็นเยอะแยะนะครับ ท่านสนใจลูกสุนัขหรือไม่เข้าใจอะไรอยากได้คำชี้แนะจากผม ผมยินดีที่ให้คำชี้แนะนะครับ 0846535468 นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกอินเตอร์แชมป์ โอเว่นนะครับ พ่อที่เจ้าเพชรหรือว่าพี่แลม เป็นลูกเจ้าสัวปู่เป็นแชมป์โลก นะครับ 18 Best in Show นะครับ ส่วนตัวนี้ น้องกันนะครับสีสวัสดซึ่งผม breed มา3รุ่นแล้ว แต่สวยนะครับ แต่ยังไม่ถูกใจมารุ่นนี้ถูกใจทุกตัวนะครับ ตัวนี้ได้รางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ งานล่าสุดก็ได้ Reserve Baby Show นะครับ ที่ใครบอกว่าสุนัขไทยหลังอานสีสวัสดสู้หมาแดงไม่ได้ อย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้มาประกวดก็ไม่รู้ และการที่เขาขายลูกสุนัขเขาจะบอกเกรดประกวดเกรดเลี้ยงเล่น ถามว่าการที่เขาพูดอย่างนั้น สุนัขเขาเคยมาประกวดบ้างไหมครับ นะครับ ลองค่อยๆพิจารณานะครับ ศึกษาติดตามผม กดไลค์กดแชร์ ผมก็จะมีสิ่งดีๆ มาบอกนะครับ ยินดีที่ให้คำปรึกษาตลอดนะครับ ผมสาโรจน์บ้านหอมเกร็ดขอบคุณนะครับ
จู่นายเอกเพื่อนร่วมวินก็